ผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตพรรคก้าวไกลจังหวัดปทุมธานีเขต7อำเภอลำลูกกาบางส่วนธัญบุรีบางส่วนและก็หนองเสือบางส่วนนะครับผมขอมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นในญัตติเกี่ยวกับกฎหมายควบคุมกำกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับ วันนี้นะครับผมก็จะไม่พูดถึงอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าหรือมาโต้เถียงกันนะครับว่าดีหรือไม่ดีกว่ายาสูบยังไงนะครับเพราะผลการวิจัยปัจจุบัน ทั่วโลกนะครับยังมีข้อโต้แย้งเยอะมากๆนะครับ แต่ ผมขอสนับสนุนนะครับให้มีกฎหมายเพื่อควบคุมกำกับการผลิตการนำเข้า และการครอบครองการใช้งานบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อให้เป็นไปตามบริบทของสังคมปัจจุบันนะครับที่เรามีการใช้บุหรี่ไฟฟ้ากันอย่างแพร่หลายทั้งในประเทศไทยแล้วก็นานาประเทศทั่วโลกนะครับ กฎหมายไทยในปัจจุบันนี้นะครับเหมือนจะครึ่งครึ่งกลางๆนะครับจะไปก็ไปไม่สุดจะหยุดก็หยุดไม่ได้นะครับสิ่งที่ผมพูดถึงนี้นะครับก็อย่าง ผู้เสนอญัตติได้พูดไปนะครับเรามี กฎหมายมีคำสั่งมีประกาศ หลายฉบับนะครับที่ไม่สัมพันธ์กัน อย่างเช่นมีคำสั่งของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคที่ 9/2558 เรื่องการขายหรือให้บริการบาลากูไฟฟ้าบุหรี่ไฟฟ้า เรามีประกาศกระทรวงพาณิชย์ปี 2557 นะครับเรื่องการนำเข้า เรามีพรบศุลกากรปี 2560 นะครับห้ามนำเข้าครอบครองหรือรับฝาก ซึ่งกฎหมายคำสั่งและก็ประกาศเหล่านี้นะครับมีโทษรุนแรงบ้างก็จำคุกไม่เกิน5ปีบ้างก็จำคุกไม่เกิน10ปี โทษปรับก็หนักนะครับ4 เท่า 5 เท่า 500,000 600,000 ถือว่าเป็นโทษที่รุนแรงมากๆ แต่ เราก็ยังเห็นบุหรี่ไฟฟ้านะครับมีขายเกลื่อนตลาดนัด มีขายตามโลกออนไลน์ มีการเสพมีการใช้ ในที่สาธารณะทุกพื้นที่นะครับ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าเป็นกฎหมายที่ยังใช้งานไม่ได้จริงนะครับ ไม่มีการจับกุมจริงจะไปก็ไปไม่สุดจะหยุดก็หยุดไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับกฎหมายที่รุนแรงเหล่านี้ก็ ยังไม่เหมาะกับบริบทของสังคมไทยในปัจจุบันนะครับเพราะว่าใช้งานไม่ได้จริง แต่ก่อให้เกิดการคอร์รัปชันนะครับอย่างที่ท่านผู้เสนอสักครู่นะครับที่บอกว่ามีการจับ นักท่องเที่ยวสาวชาวไต้หวัน แล้วก็เรียกรับเงินนะครับ 30,000 บาทจริงๆเรียก 60,000 แล้วก็ต่อรองกันเหลือ 30,000 แต่ที่ข่าวปูดขึ้นมาเพราะว่านักท่องเที่ยวรายนี้เป็นดาราสาวชาวไต้หวันนะครับ ก็เลยทำให้เป็นประเด็นที่โด่งดังไปทั่วโลกอินเทอร์เน็ตเลยนะครับว่าประเทศไทยมีคดีฉาวแบบนี้นะครับเรียกรับเงินรีดไถ ส่วนนักท่องเที่ยวก็เป็นงงนะครับในเมื่อบุหรี่ไฟฟ้ามีขายเกลื่อนตลาดนัดเขาซื้อมาจากตลาดนัดทำไมเวลาเขาเสพเขาครอบครองถึงผิดกฎหมาย นะครับอันนี้เราต้องเร่งแก้ไขนะครับเพื่อไม่ให้มีผลเสียต่อ ภาพลักษณ์ของประเทศของเรานะครับ โทษ5ปีจำคุก5ปีอย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวใครเจอก็ต้องรีบจ่ายตังค์แล้วครับไม่อยากมีปัญหาอยู่ในประเทศไทยนะครับแต่สิ่งที่ได้กลับไปก็คือภาพลักษณ์ที่เสียหายของประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงต้องเร่งจัดการเรื่องตรงนี้นะครับเรื่องตัวบทกฎหมายเนี่ย ผมก็จะมีการ อยากจะให้สังคายนานะครับกฎหมายเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าให้เป็นรูปธรรมแล้วก็ ตั้งคณะกรรมการเพื่อศึกษาพิจารณาเพื่อให้เหมาะกับบริบทของสังคมในปัจจุบันนี้นะครับ ผมจึงฝากให้กมธ.ชุดนี้นะครับช่วยพิจารณา7ข้อดังนี้นะครับที่ผมจะเสนอให้ช่วยพิจารณา ก็คือว่าอยาก จะให้ข้อหนึ่งนะครับอยากจะให้แก้ไขกฎหมายให้มีความเหมาะสมกับบริบทสังคมปัจจุบันนี้นะครับทั้งบาลากูไฟฟ้าให้สามารถผลิตนำเข้าครอบครองได้อย่างถูกกฎหมายนะครับ ข้อที่2ก็คือต้องกำหนดอายุขั้นต่ำของผู้ซื้อผู้ครอบครอง เพื่อไม่ให้เยาวชนเข้าถึงง่ายนะครับ ข้อ3ก็คืออยากจะให้พิจารณาในเรื่องข้อกำหนดในส่วนของกลิ่นรสนะครับไม่ให้เกิดการเสพติดได้ง่าย จะได้ช่วยลดจำนวนผู้ที่อยากลองนะครับแต่ไม่อยากเสพติดนะครับให้ ลดจำนวนผู้อยากลองไม่ให้กลายเป็นผู้เสพติดนะครับ ข้อที่4ก็คืออยากจะให้พิจารณาถึงมาตรฐานของบุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็กำหนดมาตรฐานของน้ำยาที่ใช้ด้วยนะครับเพื่อควบคุมปริมาณสารอันตรายที่จะเข้าสู่ร่างกายจากการสูบนะครับ ข้อ5ก็คือให้พิจารณาด้านเศรษฐกิจ รายได้จากอุตสาหกรรมการผลิตบุหรี่ไฟฟ้าการผลิตน้ำยา ค่าใช้จ่ายในการรักษาสุขภาพของผู้เสพติดด้วยนะครับเพราะตรงนี้มันมีค่าใช้จ่ายทางสังคมและค่ารักษาพยาบาลที่มาจากภาษีของประชาชนนะครับรวมไปถึงการสูญเสียรายได้ของกรมสรรพสามิตนะครับจากการที่ เราขายบุหรี่ไฟฟ้าได้มากนะครับยาสูบก็จะขายได้น้อยแล้วก็การจัดเก็บอัตราภาษีที่เป็นธรรมนะครับเพื่อให้บุหรี่ไฟฟ้าสามารถมีจำหน่ายได้อย่างถูกกฎหมายแล้วก็มีการเก็บภาษีอย่างถูกต้องเพื่อนำรายได้มาจุนเจือในการที่จะต้องไปรักษาสุขภาพของผู้เสพติดนะครับ ข้อที่6ก็คือการพิจารณาในเรื่องของพื้นที่สำหรับสูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ เพื่อคุ้มครองไม่ให้ผู้ที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยได้รับควันมือสองไปด้วยนะครับควรจะต้องพิจารณาสิ่งเหล่านี้ส่วนข้อสุดท้ายนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับเราอาจจะคิดถึงเรื่องแต่กฎหมายนะครับแต่ควรจะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับรู้ด้วยว่า บุหรี่ไฟฟ้ามีอันตรายนะครับ ตรงนี้อยากให้ประชาสัมพันธ์ถึงโรงเรียนด้วยเยาวชนด้วยนะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปไปพร้อมๆกันกับการพิจารณากฎหมายด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปท่าน ปิยรัตน์